คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ วันนี้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศเช้าของวันที่ 5 กรกฎาคม ที่นี่อำเภอห้วยทัน จังหวัดศรีสะเกษ เส้นทางจากบ้านนานวลไปบ้านหนองสมอน เทศบาลตำบลจานแสนชัยจ้า เพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้า 6 โมงเช้าก็จะได้ยินเสียงตามสายเนาะ ข่าวแดนลำดวนจ้า วันนี้ไทบ้านฤกษ์งามยามดีตื่นเช้าพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้ากันจ้ะ พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย โอ้ย สังเกตเบิ่งเนาะ ตามท้องถนนตอนนี้เขาเก็บหอยเชอรี่นะ บางคนก็มัดใส่ถุงพลาสติก แล้วก็มาทิ้งไว้ตามทางให้รถเหยียบ บางคนก็เก็บแล้วก็โยนใส่ถนนเพื่อให้รถเหยียบพี่น้อง ผู้ใดใส่รองเกิบบ่แข็งแรงเหยียบเปลือกบักหอยก็บาดขาเด้อ เขาพากันเก็บบักหอยโยนขึ้นทางนะ โอ้ ทุกที่เลยนะ แถบตำบลเมืองหลวงก็มีพี่น้อง โอ้ย ทุกที่เลยแหละ ขี่รถเห็นนะ ว้าว เจ้าที่ดินี่ สิแล่นตามรถมาเด้อ โอ้โห สงสัยนี่ โหลกกล้าเนาะ เขาเอาเตียงเอาเติงมาตั้งเลยนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ถอนกล้า เอากล้าไปดำ หายากนะ ถอนกล้าแล้วก็ดำนานะ แถวบ้านส่วนใหญ่จะถอนกล้าแล้วก็เอาไปซ่อมจ้ะ เพราะว่าเขตนี้จะเป็นนาหว่านเนาะพี่น้อง นาหว่าน ต่อไปก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้ามาตัดใบข้าว ได้ใบข้าวก็เอาไปให้งัว เอาไปให้งัวกินเนาะพี่น้อง แต่ก่อนนี่นะ โอ้ย พากันพุ้นละ เหมารถตุกๆ เหมารถไปหาหญ้าพุ้น แถวเขตอำเภออื่นพุ้นใด ไปหาหญ้ามาให้งัว เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง เขาว่า โอ้ย มาเบิ่งนี่ผู้ใดนี่ อ๋อ เขากำลังสิฮุดนาบ่ ต้องใส่ฉีดยาแน่ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆ ไปด้วยบรรยากาศในทุ่งไร่ทุ่งนาของบ้านเราจ้า พี่น้อง พุ้นนะ คนเฒ่าคนแก่ยามเช้า เสวนากันแล้ว โอ้ ใส่สิฮุดนาหมู่นี้ละมั้ง นาพ่อใหญ่ตุ้ย อ๋อ เขาฉีดยาฆ่าหญ้าไง หญ้ามันตาย แต่ตอนนี้น้ำมันเยอะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็นปะ อากาศยามเช้า ปิดคลิปไม่ลงจ้า เพราะว่า หันหน้าไปทางทิศตะวันออกชมพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่าพี่น้อง นี่ทิศตะวันออกจะอยู่เฉียงไป ทางพี้ ดวงอาทิตย์ขึ้น ฤดูนี้ดวงอาทิตย์ ขึ้นลงตามกาลเวลาตามโลกเอียงเนาะพี่น้องเนาะทิศตะวันออกก็จะเฉียงแบบทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นอย่างนั้นน่ะ เวลาดวงอาทิตย์ตกก็ตกทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ช่วงเดือนมิถุนากรกฎานะ ดวงอาทิตย์ค่อนไปทางเหนือเยอะมาก ถ้าเป็นลูกตาคนก็คือกำลังตาเหลือกอย่างนั้นนะเนาะโลกทำองศากับดวงอาทิตย์แบบตาเหลือกเนาะ <laughs> คลื่นความร้อนก็เลยพุ่งขึ้นข้างบนเนาะพี่น้องเนาะสังเกตเห็นแบบขั้วโลกเหนือ พวกที่อยู่ด้านบนตอนนี้ก็ได้รับความร้อนนะซะส่วนใหญ่และทุกทวีปเลยอะ อรุณสวัสดิ์จ้า นี่หน้าเฮือนไอ้เถิง แล้วก็บ้านอาจารย์ บ้านอาจารย์ ไร่ยางนาเลิศๆนับต้นแล้วก็เป็นเงินไปหมดแล้วพี่น้องเลิศๆค่ะเลิศๆ ปลูกก่อนได้เงินก่อน เข้าโครงการก่อน ปลูกทีหลังก็คิวเต็มจ้ะปลูกไปไม่ได้เงิน ว้าวดวงอาทิตย์ สวยสดใสแล้วพี่น้องโอ้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์สำหรับเสาร์นี้ขอลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ